เหรียญหล่อหลวงปู่ศุข พิมพ์บัวเล็บช้างออกวัดคลองขอม ตามประวัติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่ออุ่มเจ้าอาวาสวัดคลองขอม อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งท่านเป็นเพื่อนกับหลวงปู่ศุข ท่านเป็นเกจิสายวิปัสสนากรรมฐาน ที่มีอาคมแก่กล้าท่านหนึ่ง หลวงพ่ออุ่มได้ประสงค์จะสร้าง พระพุทธรูปบูชาขนาดใหญ่ขึ้น เป็นเนื้อโลหะผสมศิลปะเชียงแสน ซึ่งปัจจุบันถ้าใครเคยไปวัดคลองขอม จะเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ ประดิษฐานอยู่ที่นั่น ในครั้งนั้นท่านได้นำโลหะที่เหลือ จากการหล่อพระบูชาเชียงแสนนี้ มาเทหล่อเป็นพระ พิมพ์สี่เหลี่ยม พิมพ์ต่างๆด้วย เท่าที่พบจะมีอยู่ด้วยกันสามพิมพ์ได้แก่ พิมพ์บัวเล็บช้างหลังยัน พิมพ์บัวเล็บช้างหลังเรียบ พิมพ์ครุฑแบกองค์พระ การปลุกเสกพระรุ่นนี้ ได้นำมาให้หลวงปู่ศุขปลุกเสกให้ โดยเอาช่างและใช้พิมพ์พระต้นแบบ ตามตำรับวัดมะขามเฒ่า คนเก่าแก่พื้นที่ยืนยันตรงกัน อย่างแน่นอนว่า หลวงปู่ศุขท่านปลุกเสกให้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งในปัจจุบันเป็นพระพิมพ์หนึ่ง ที่นิยมเล่นหากันอย่างมาก และราคาก็สูงทีเดียว